ค่ะสำหรับการฟังส่วนที่สองนะคะ การฟังส่วนที่สองค่ะ ก็จะมีเริ่มข้อที่หกถึงข้อที่สิบนะคะ รูปแบบค่ะ จะแสดงคำถามโดยเห็นแค่รูปภาพนะคะ จากฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ ในข้อที่หกถึงข้อที่แปดเนี่ย จะแสดงรูปภาพแล้วก็ตัวเลือกสามตัวเลือกค่ะ A B C โดยที่ไม่มีตัวอักษรใดๆให้เราได้อ่านเลยนะคะ ลักษณะการทำค่ะ ก็คือจะเป็นการฟังประโยคอย่างสั้นนะคะ แล้วก็ให้จับคู่ความสัมพันธ์กับรูปภาพนั่นเองค่ะ ฟังประโยคนะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพที่สัมพันธ์กันค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ นักเรียนจะได้ยินแบบนี้例如这是我的书พอเราได้ยิน这是我的书นะคะ เราก็ต้องดูที่รูปภาพนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่เราได้ยิน ถ้าใครที่มีคำศัพท์มากพอก็จะได้ยินว่า ชูก็คือหนังสือนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ A เนี่ยจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ B กับ C เนี่ยไม่ใช่เลย และเมื่อจะเริ่มทำข้อสอบข้อที่หก เสียงของอ่าการฟัง part นี้ก็จะบอกกับเราว่า现在开始第六题第六题ก็คือ六ก็คือเลขหกใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเสียงที่ทุกคนจะได้ยินเนี่ยก็คือจะเป็นโจทย์แบบนี้นะคะ จะเป็นโจทย์แบบนี้ แต่ว่าในกระดาษคำตอบ ขอโทษค่ะ กระดาษคำถามนะคะ ที่เห็นณวันสอบเนี่ยก็คือจะเป็นแบบขวามือ ทีนี้เรามาดูกันสักสามข้อนะคะ เป็นตัวอย่างค่ะ แล้วก็ถือโอกาสเก็บสะสมคำศัพท์ด้วยนะคะ เราชื่อแบ่งเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวอักษรจีนนะคะ ด้านล่างเป็นตัวอักษรพินอิน เพื่อให้ง่ายต่อการสังเกตนะคะ อย่างเช่นข้อที่หกเนี่ย เมื่อเราเปิดกระดาษคำถามออกมาค่ะ ก็จะเจอนะคะว่าข้อที่หก A นะคะ เป็นผู้หญิงใส่เสื้อกันหนาว B ค่ะ เป็นผู้หญิงสวมเสื้อสบายๆ แล้วก็ยืนยิ้มอยู่ ส่วน C ก็คือผู้ชายใส่เสื้อเชิ้ต สวมแว่นตานะคะ ทีนี้โจทย์ของข้อที่หกค่ะ บอกเอาไว้ว่า今天天气很冷今天天气很冷ทีนี้นักเรียนก็จะต้องรู้ค่ะว่า 冷นะคะ เป็น keyword นะคะ ซึ่งหมายถึงหนาว ใช่ไหมคะ รูปภาพที่ควรจะเลือกนะคะ ก็คือเลือก A นะคะ ทีนี้มาดูข้อที่ เจ็ด ค่ะ现在是十点十分ทุกคนคะ十点十分นะคะ点ก็คือเป็นการบอกหน่วยของชั่วโมงค่ะ หมายถึงโมงนะคะ ชั่วโมงนะคะ ส่วนเฟินคือหน่วยของนาที ดังนั้น十点十分ทุกคนรู้จักเลขหนึ่งถึงเลขสิบออกเสียงแบบไหนใช่ไหมคะ十คือเลขสิบ ถ้าเรามองไปที่หน้าปัดนาฬิกาค่ะ มีเพียงข้อเดียวที่เวลาเนี่ยบอกที่เลขสิบ ก็คือภาพ A นะคะ十点นะคะ十分สิบนาที ข้อที่แปดค่ะ他后面有几个人他后面有几个人นะคะ ในที่นี้ค่ะ keyword ของข้อที่แปดนะคะ ก็คือคำว่า后面แล้วก็人นะคะ后面เป็นทิศทางค่ะ หมายถึงด้านหลังนะคะ หมายถึงด้านหลัง เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ คำที่เป็น keyword อีกคำหนึ่งก็คือ人นะคะ แปลว่าคน ดังนั้นเนี่ย เราจะเลือกข้อไหนคะ ตอนนี้เรายังไม่ทราบ มาดูให้ชัดขึ้นอีกค่ะ有几个人ดูอักษรจีนประกอบด้วยนะคะ有几个人นะคะอ่ะ有หมายถึงมีค่ะจีปกติจะอยู่ในประโยคคำถามนะคะเออเช่นถามว่า几个人อันเนี้ยถ้าอยู่ในประโยคคำถามจะหมายถึงมีกี่คน แต่ถ้าอยู่ในประโยคบอกเล่าจีตัวนี้หมายถึงมีจำนวนระหว่าง สองถึงเก้า คนนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ข้อที่แปด他后面有几个人ก็คือด้านหลังของเธอมีคนอยู่จำนวนหนึ่งนะคะ สองสาม คน หรือว่าจะแปลว่ามีคนอยู่หลายคนอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อแปด ข้อที่ถูกต้องเนี่ยก็คือตัวเลือก C นะคะ เพราะว่ามีคนอยู่หลายคนอยู่ด้านหลังเขา ส่วน B เนี่ยมีแค่คนเดียวก็ต้องเป็น 一个人ส่วนข้อ A เนี่ยนะคะมีกันแค่สองคนและไม่มีใครอยู่ด้านหลังนะคะ เขาอยู่ในระนาบเดียวกันเนาะ อยู่ด้านหน้าด้วยกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นข้อแปดค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือภาพ C และนี่ก็คือการฟังส่วนที่สองนะคะ ที่ยกตัวอย่างมาให้ดู สาม ข้อนะคะ ต่อมาค่ะ การฟังส่วนที่สอง เมื่อกี้ หก ถึง แปด นะคะ ต่อมาค่ะใน part เดียวกันนี้ก็จะเป็นข้อ เก้า ถึงข้อ สิบ นะคะ เก้า นะคะ เรามาดูรูปกันนะคะ เป็นภาพบุคคลแตกต่างวัยนะคะ ส่วนข้อที่ สิบ ค่ะ ก็เป็นรูปภาพนะคะ สิ่งก่อสร้างสถาปัตยกรรมที่แสดงออกถึง อารยธรรมนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมต่างๆนะคะ เวลาเราสอบค่ะ เราก็จะต้องพิจารณารูปอย่างรวดเร็ว แต่ว่าในความรวดเร็วนั้นจะต้องมีความเข้าใจอยู่ด้วย โจทย์ค่ะ จะได้ยินว่า我今年十二岁了อ่ะขอโทษค่ะ我今年十二岁了十二岁ก็คือ สิบสอง สิบสอง ปี สิบสอง ขวบนะคะ ดังนั้นค่ะ ข้อ เก้า เนี่ยเป็นการบอกว่า我今年十二岁了เป็นการบอกว่าปีนี้ครบรอบ สิบสอง ปีนะคะ เป็นอายุนะคะ ซุยเนี่ยบอกถึงอายุของบุคคล เพราะฉะนั้นในภาพนะคะอ่ะ B คงไม่ใช่นะคะ เพราะเด็กเกินไป C นี่ก็คือเลย สิบสอง ไปแล้ว เพราะฉะนั้นข้อ เก้า นะคะ ตอบตัวเลือก A เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อมานะคะ ข้อ สิบ ค่ะ他下个月去中国他下个月去中国中国นะคะ พินอินเขียนแบบนี้นะคะ อักษรจีนค่ะ จงกัวคือประเทศจีน เพราะฉะนั้นเขากำลังเล่าให้ฟังว่าในเดือนหน้านะคะ ผู้ชายคนนี้เขาคนนี้จะไปประเทศจีน ดังนั้นค่ะ พิจารณาจากตัวเลือกทั้ง สาม ตัวเลือกสถาปัตยกรรมนะคะ ที่เป็นไปได้มากที่สุดนะคะ ก็คือภาพ C นั่นเอง และนี่ก็คือการฟังส่วนที่สองนะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ข้อ หก ถึงข้อ สิบ ได้สิ้นสุดลงแล้ว เมื่ออยู่ในสนามสอบจริงนะคะ ก็จะมีโอกาส รอทำข้อสอบหน้าต่อไป ซึ่งจะเป็นการฟังส่วนที่สามนะคะ แต่ก่อนที่จะไปถึงการฟังส่วนที่สาม สรุปให้ทุกคนแบบนี้ค่ะ สรุปให้นักเรียนแบบนี้นะคะ อ่าในการทำส่วนที่สองนะคะ สิ่งที่ทุกคนจะได้ยินนะคะ จากตัวโจทย์ตัวข้อคำถามการฟังเนี่ย เขาก็จะพูดค่ะ例如这是我的书นะคะ เขาก็จะพูดตัวอย่างก่อน แล้วก็ทิ้งจังหวะไว้ประมาณ ห้า วินาทีค่ะ หลังจากนั้นจึงจะตามมาด้วยคำสั่งที่ให้ผู้เข้าสอบเนี่ยได้รู้ตัวว่ากำลังจะเข้าสู่การสอบแล้วนะ ด้วยประโยคที่ว่า现在开始第六题นะคะ ตอนนี้จะเริ่มทำข้อสอบข้อที่หกแล้วนั่นเองค่ะ ทวนซ้ำอีกครั้งนะคะ 今天天气很冷นะคะอ่า keyword อยู่ที่คำว่า冷หมายถึงอากาศหนาวหรือเย็น ข้อที่เจ็ดค่ะ现在是十点十分รูปแบบการบอกเวลาในภาษาจีนบอกแบบนี้นะคะ十点十分ก็คือ สิบโมงสิบนาทีแต่เราจะไม่รู้นะคะว่ามันคือช่วงเวลาเช้าหรือว่าช่วงเวลาตอนเย็นเนาะอันนี้เป็นโครงสร้างนะคะบอกเวลาโดยทั่วๆไปค่ะเพราะฉะนั้นณตอนที่พูดเนี่ยก็อาจจะต้องดูที่สถานการณ์ด้วยนะคะข้อที่แปดค่ะ他后面有几个人他后面有几个人นะคะ stress ที่คำว่า后面นะคะก็คือด้านหลังอ่า HSK หนึ่งเนี่ยจะมีคำที่บ่งบอกทิศทางนะคะก็คือมีเอ่อ后面นะคะด้านหลังนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะรู้จักแค่ตัวนี้แล้วจบไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมค่ะว่าคำที่บอกถึงทิศทางเนี่ยนอกจากด้านหลังเนี่ยมีอะไรอีกส่วนข้อที่เก้าค่ะ我今年十二岁了我今年十二岁了รูปแบบประโยคแบบนี้นะคะะที่มีตัวบุคคลแล้วก็มีการบอกว่าปีนี้จินเหนียนแปลว่าปีนี้นะคะเป็นการบอกถึงครบรอบนะคะครบรอบวันเกิดนะคะหรือว่าครบรอบวันคล้ายวันเกิดแบบนี้ค่ะจะมีรูปรูปประโยคพูดแบบนี้เนาะซุยค่ะหมายถึงอายุที่เวลานำไปใช้นะคะก็จะหมายถึงปีนั่นเองนะคะข้อที่สิบค่ะ他下个月去中国อันนี้เป็นคำนามเฉพาะนะคะจงกัวก็จะขึ้นต้นด้วยตัว Z ตัวพิมพ์ใหญ่จงกัวคือประเทศจีนนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือคำศัพท์นะคะที่เราได้สะสมไปจากข้อสอบจริงนะคะลำดับถัดมาค่ะก็ขอพามาทำความรู้จักนะคะกับการฟังส่วนที่สาม第三部分นะคะ第三部分ก็จะเริ่มต้นที่ข้อสิบเอ็ดถึงข้อสิบห้านะคะบนกระดาษคำถามนะคะนักเรียนก็จะได้เห็นรูปภาพนะคะจำนวนทั้งหมดหกรูปอยู่ในหกตัวเลือกนะคะแต่ว่ามันจะมีหนึ่งรูปนะคะที่ถูกยกเป็นตัวอย่างนะคะซึ่งถ้าพวกเราสังเกตนะคะในกระดาษคำถามนะคะมันจะมีตัวเลือกหนึ่งที่ถูกเลือกถูกกล่าวเป็นตัวอย่างลักษณะของกระดาษคำถามเนี่ยเขาก็จะโชว์แค่นี้เหมือนกันนะคะจะไม่มี อักษรใดๆนะคะที่สื่อถึงประโยคที่จะสอบนะคะ ก็เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการฟังแล้วก็จับความสัมพันธ์กับรูปภาพเหมือนเดิมค่ะแต่เสียงโจทย์ที่ได้ยินเนี่ยจะเป็นประโยคสนทนาระหว่างชายหญิงนะคะก็คือผู้ชายพูดหนึ่งครั้งผู้หญิงพูดหนึ่งครั้งแล้วก็จับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันนะคะดังนั้นค่ะสิ่งที่ทุกคนได้ยินเนี่ยก็จะเป็นเสียงบทสนทนาสั้นๆชายหญิงนะคะแต่พูดสองรอบนะคะอันนี้คือแนะนำคร่าวๆของการฟังส่วนที่สามนะคะทีนี้เรามาดูให้ชัดเจนกันมากยิ่งขึ้นขอยกตัวอย่างนะคะข้อที่สิบเอ็ด เราจะได้ยินนะคะคำถามแบบนี้ค่ะเขาก็จะพูดนะคะเสียงของผู้ชายเนี่ยจะพูดก่อนในข้อนี้นะคะแต่ว่าในการสอบจริงมันก็จะมีอาจจะมีสลับกันค่ะว่าอ่ะข้อที่สิบเอ็ดเนี่ยผู้ชายพูดสนทนาก่อนข้อที่สิบสองก็อาจจะเป็นผู้หญิงพูดสนทนาก่อนคือแล้วแต่การวางของเอ่อณปีนั้นๆจะออกข้อสอบแบบไหนนะคะ อย่างเช่นในที่นี้ค่ะผู้ชายพูดก่อนบอกว่า你看见我的小猫了吗？你看见我的小猫了吗？ความหมายก็คือเธอเห็นแมวของฉันไหม นะคะอ่าผู้หญิงบอกว่า在那儿在椅子上在椅子上นะคะพินอินค่ะ在椅子上นะคะเรามาดู keyword นะคะข้อที่สิบเอ็ดเนี่ย keyword จับได้ง่ายๆก็คือ小猫กับ椅子นะคะ小猫เนี่ยก็คือแมวนะคะ椅子ก็คือเก้าอี้ดังนั้นค่ะ椅子上กำลังบอกถึงว่ามีอะไรบางอย่างอยู่บนเก้าอี้นะคะเพราะฉะนั้นจากรูปภาพที่เราเห็นนะคะตัวเลือก D เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะบวก กับ keyword ที่เราได้ยินนะคะความสัมพันธ์ไปในทิศทางเดียวกันข้อที่สิบเอ็ดก็จะเป็นตัวเลือก D เพราะฉะนั้นรูปไหนที่ถูกเลือกไปแล้วจะไม่ถูกเลือกซ้ำนะคะก็คือเราสามารถ ไปดูรูปอื่น แล้วก็ไปฟังเสียงในข้ออื่นๆได้เลยนะคะให้โฟกัสในส่วนที่เหลืออยู่ โอเคค่ะนี่ก็คือทั้งหมดนะคะ ตัวอย่างจากการฟังส่วนที่สามข้อที่สิบเอ็ดอ่ะเอาเป็นแนวทางไปก่อนนะคะได้ในข้อสิบเอ็ดเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีข้ออื่นๆมาค่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันทีละตัวอย่างให้ชัดเจนมากขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะคะ